ค่ะสวัสดีนะคะ มาต่ออีกคลิปนึงนะคะ แบบต่อเนื่องเลยนะคะ จากช่องรถสตอรี่นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ
คนมันศูนย์นะสัวคนมันศูนย์ ฮะ ผมถามหน่อยณตอนนั้นคือมหกรรมการโมโหแล้วเปรียบเทียบการโมโหระหว่างพ่อพระเอกกับอีกคนหนึ่งน่ะเจ้าของตุ๊กตามึงได้มึงได้บักไหนนะกูเห็นมึงกูจะซัดมึงกูจะตับมึงตายนะกูจะกูจะยิบมึงก็จะบิด
อืม
ต่างกันไหม
อืม
ระหว่างคนหนึ่งแค่แย่งไมค์ ระหว่างคนหนึ่งแค่แย่งไมค์แต่อีกคนหนึ่งคือจะชนแม่งตายเลยถ้าเจอแล้วกูกูกูเหยียบคันเร่งชนมึงตายและกูจะเหยียบกูจะดิฟมึงให้จมดิน และอีกคนหนึ่งกูจะถวายโลงเย็นให้ กูจะเอาลูกเหล็กให้
อือฮึ
เฮ้ย
น่ากลัวนะคะ
มันหลายดอกอยู่นะระหว่างคนหนึ่งแย่งไมค์กับอีกคนหนึ่งคือจะขับเหยียบรถชนแม่งตายเลย กูจะดิฟมึงให้จมดิน เอาลูกเหล็กใส่กระบาลด้วยนะ เออเอาโลงเย็นให้ด้วย ถ้าเป็นตอนนั้นล่ะ ตัวตุนเชื่อไหมตัวตุนไม่เชื่อ เพราะตัวตุนเชื่อเจ้าของตุ๊กตาไปแล้วตัวตุนเชื่อเจ้าของตุ๊กตาไปแล้ว
อืม
เพราะเขาเชื่อว่าเจ้าของตุ๊กตาหรือ จะมาทำลายตุ๊กตาตัวเองได้
อืม ทุกคนต้องคิดอย่างนั้นกันอยู่แล้วค่ะ
ตัวตุนไม่เชื่อ ตัวตุนไม่เชื่อว่าเฮ้ยมึงเป็นผู้หญิงเหรอมึง
ทุกคนต้องเชื่ออย่างนั้นเหมือนคนเหมือนทุกคนจะคิดอยู่แล้วว่า ผู้สูญเสียคือคนที่น่าสงสารคนคนที่สูญเสียนะคะ ต้องน่าเห็นใจน่าสงสาร แต่อะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้เห็นตั้งแต่ตั้งที่ว่าดูเขาสิดูเราสินะคะ แต่ว่าเรื่องราวอันเนี้ย ซึ่งมันก็มาตั้งแต่ต้นเนาะ เป็นอะไรที่แปลกมาก คนที่ตกเป็นจำเลย ไม่ว่าจะจำเลยสังคมหรือว่าจำเลยในคดี กลับได้รับ ความสนับสนุนความเมตตาเห็นใจ ของ เอฟ ซี เยอะมากมาย จะต้องบอกว่า เอฟ ซี ทั่วโลก เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ซึ่งน่าทุกๆท่านน่าจะมองเห็นอะไรที่ออก อะไรที่มันเอ๊ะ มันไม่ใช่ ทุกคนน่าจะมีคำตอบ ไปต่างๆนานา แม้แต่ญาติพี่น้องเองนะคะ จากมีมุมมองที่คิดว่าอย่างนี้ อย่างนี้ ก็ยังมีมุมมองที่ เปลี่ยน แปลกไป นะคะ โอเคค่ะ ต่อเลยค่ะ
จะมาทำลายเจ้าของ ทำลายตุ๊กตาตัวเองเขาไม่เชื่อ ไอ้เจ้าของเจ้าของตุ๊กตาพูดหาอะไรแม่งตัวตุนเชื่อหมดแหละ อืม แล้วที่เป็นยังไง สิ่งสิ่งหนึ่ง อืม สิ่งสิ่งหนึ่งที่มัน เหนือกว่ากฎหมาย ความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเอ๋ย อีหลีเด้ความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้น เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือขี้หมาก็จะมีแมลงวันเหนือแมลงวันก็จะมีกฎแห่งกรรม
อันนี้ใช่ค่ะ
กฎแห่งกรรมที่ทำเสมอครับพี่น้องเอ๋ย นั่นคือการไปสาบาน คนที่เป็นตาเป็นยาย เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่าลูกตัวเองจะทำ
อืม
ลูกตัวเองลูกเขยตัวเองจะทำ
ไม่เชื่อว่าจะทำแต่ด้วยกระแสทุกที่ทุกอย่างและความในใจของลูก เพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อแม่ที่เป็นเสาหลักก็น่าจะมีการเนาะว่าเออเพื่อความสบายใจนั้นก็ไปสาบานซะ หนึ่งสาบานเนี่ยอย่างน้อยให้คนในครอบครัว สบายใจว่า ด้วยว่าความบริสุทธิ์ใจเพื่ออย่างน้อยแรงที่ ที่เริ่มกินใจกันแล้วเริ่มมีปัญหากันแล้วเริ่มมองหน้ากันไม่ติดเนี่ย ให้ รู้สึกดีขึ้นไม่อยากให้ครอบครัว ต้องมารู้สึก กดดันหรือว่าจับผิดจับพิรุธกันเพื่อความสบายใจคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะอะไรที่พอทำได้ซึ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้ทำแล้วจะทำให้ครอบครัว กลับมารักกันหรือว่าหายคาใจหายสิ้นข้อสงสัยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่เห็นตามภาพมาตลอดมันกลายเป็น มหากาพย์ขึ้นมาเพราะว่าหนึ่ง ต้องสื่อหนึ่งและหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เข้าไปนะตอนนั้นยิ่งทำให้ทุกอย่าง ประเด็นประดาวออกมาแล้วก็ทำให้มองเห็นหลายๆอย่างจนมาณตอนนี้ ก็เริ่มยังมองไม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแค่กำลังบางทีรถแอบคิดไม่ได้ว่ามันแค่เริ่มต้นหรือเปล่าเรื่องคดีเนี่ย มันเริ่มมานานแล้ว แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างของพฤติกรรมของคนหรืออะไรของแต่ละคนมันเพิ่งจะเปิดเผยออกมาจากคนหนึ่งที่มองว่า มีแต่ความโมโหร้ายมีแต่นู่นนี่นั่น กับกายตอนนี้ กับเรามองเห็นแล้วอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้ซึ่งก็คือคนอย่างนี้นะเป็นคนลักษณะนี้ก็คือนี่แหละคือคือเขา แต่อีกคนที่ อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิด เรากลับเห็น อย่างเช่นยกตัวอย่าง ทางลุงพลเนี่ย จะเป็นคนที่เขาจะ อบอุ่นไปทางเรื่องครอบครัวเขาปกป้องนะคะ อีกคนนึงอ่ะ กลับไม่ปกป้อง รถจำได้ว่าตอนที่กลับมาคืนดีกับน้องชายเขาใหม่ๆ เขาก็ออกมาพูดแบบให้ เอฟ ซี แบบโอ้โหถล่มทลายเลยว่า เนี่ยเจ็บใจนะ เจ็บนะกับความรู้สึกเนี้ยที่คนมาด่าพ่อด่าแม่ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะคุยแล้วจะปรึกษาทนายดูว่าก็จะจัดการทุกคนเพราะว่าเก็บคลิปไว้หมดแล้วใครที่ทำใครที่ว่าเนี่ยเพราะรับไม่ได้แต่อดทนไว้มานานแต่ว่าก็จะไม่อดทนแล้ว จะจัดการทุกคน แต่มาณตอนนี้ เอฟ ซี เห็นอะไรไหมคะ แล้วนึกบอกว่า อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างออกมา เราไม่ต้องแค่มองแค่คนสองคนในตัวละครที่เราติดตามก็ได้ เรายกตัวอย่างตัวเราเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้า เราเป็นเขา หรือว่าเราเป็นเรานะตอนนี้ มีคนมาว่าพ่อแม่เรา เราจะรู้สึกยังไงคะ เราจะไปสนับสนุนไหม ถ้าจะบอกว่าอ๋อก็มันเป็นโซเชียลเขาทะเลาะมีปากเสียงกันเอง อันนั้นก็ใช่อยู่ค่ะ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปแสดงตัว เราทำอยู่นิ่งๆเฉย ไม่ใช่ไปทำตัวให้รู้ว่าปรากฏตัวว่าเราสนับสนุน ดูอีกฝ่ายหนึ่งสิคะ เขาจะไม่ไปเม้นไปอะไรเลย แล้วเขามีประเด็นอะไรเขาก็พูดที่ช่องเขาเลย อะไรที่ต้องอธิบายต้องชี้แจง เขาก็อธิบายที่ช่อง นะคะ อธิบายเสร็จก็อยู่ที่ เอฟ ซี มุมมองว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มาอธิบายในส่วน ที่ตัวเองคิดว่ามันมีเหตุและผลมา จะไม่ไปเม้นอะไรที่สร้างประเด็นหรือว่าไปไปจุดประเด็น เท่าการที่เราไปเม้นเนี่ยเท่ากับเราไปสนับสนุน มันต่างกันจริงๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ต่างกันมากนะคะ ใครมีประเด็นอะไรเนี่ย ลุงพลป้าแตนจะไม่ไปเม้น แต่ถ้ามันคือประเด็นที่มันลามปามหรืออะไรเขาก็จะมาพูดในช่องเขาเลย แต่อีกคนดูสิคะ มันมีหรอ ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับรถ รถไม่ได้คิดที่ว่า คนต้องมาฟังรถและเชื่อในสิ่งที่รถ แต่รถอยากจะยกตัวอย่างว่า ถ้าเป็นเราล่ะ เราเอาตัวเราไปเป็นตัวละครตรงนั้นน่ะ เราจะทำแบบเขาไหม แต่ถ้าทุกคนบอกว่า โอเค ถ้าเป็นเราเราอาจจะยิ่งกว่านี้ อันนี้ก็เคารพการตัดสินใจเคารพทุกท่านค่ะ แต่คำที่ว่าถ้าตัวเราก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย คุณแค่หลอก เอาคำตอบนี้ให้กับตัวเองหรือเปล่า เพราะเราเชื่อว่าคนเราเนี่ย ปลูกฝังมากับการ รัก ต้องกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ บอบบางกับความรู้สึก แต่มันเป็นจุดที่เข้มแข็ง และมันเป็นจุดที่ ทุกคนมองจะมองเห็นภาพเองว่า คนนี้ เป็นอย่างไร โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้โรส สตอรี่ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี และทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาสนับสนุนช่องรถนะคะ ขอบพระคุณค่ะ